ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ หรือแปลที่ความหมายว่าสวัสดีนั่นเองอยู่กับผมในรายการคิปเปอร์คุงทีวีเกมนะฮะแย่ตัวนี้ก็อ่า Minecraft นะฮะนะ เด่นหลาเลยวันนี้ก็มาเล่นต่อนะฮะจาก part ที่แล้วนะฮะส่วน part นี้ก็ต้องเก็บของก่อนนะฮะ กับ การอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่นะฮะก็ทำการเป็น ทำเป็นอุโมงค์เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กะจะสร้างบ้านหลังใหม่นะฮะนะตอนนี้ได้แค่โครงนะ แล้วก็รั้วไม้นะฮะที่ ไม้หมดนะฮะเพราะว่าเอาไปต่อเติมกับไอ้พวกแกะนางโง่นะฮะโอ้ ก็จะไปล่อมาได้นะฮะ นะตอนเออต้องหาอุปกรณ์เพาะพันธุ์สัตว์ก่อนนะฮะ รู้สึกว่าตัวนี้มีตัวหนึ่งหรือเปล่าวะไม่มีเหรอ เหมือนเห็นมันเดินลงมาในนี้นะ นะฮะไม่เสียงแกะนี่แม่งร้องโวยวายนะพวกนี้ นะ เดี๋ยวเอาออกก่อน เอาสักมา เราไปเพาะพันธุ์นะฮะ What นั่นไงทางนี้แกะน้อย ตามมาตามมามาโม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  โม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  มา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 ตามมาตามมา ตามมาตามมาเร็ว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  เร็วขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาลงมาลงมาเออฉลาดมาก เออเอาไปเอาไปน่ากำเนิดเป็น แกะ <laughs> เย้ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งถ้าจะไม่ผิดนะฮะอยู่แถวนี้แหละ นั่นไงเจอแล้ว นะฮะ พอไปล่อล่อลวงแกะมานะฮะ มาโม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  เร็ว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 ตามมาตามมานะ <laughs> วันนี้เรามาทำฟาร์มสัตว์กันดีกว่านะฮะส่วนนี้ก็ไปขุดมานิดหน่อยนะฮะ ไปขุดมาแล้วก็วันนี้ก็กะจะทำบ้านให้เสร็จเลยแล้วฮะ แล้วค่อยไป ทำเล้าเอ้ย ทำอ่าลงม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 าเรียบร้อยอ่าตัวไหนยังไม่กินนะเกือบเป็นลูกเลย นะฮะเรา เราต้องการขนแกะนะฮะ โอ้แหลก ปึ๊บ โอเค นะฮะ อาจจะดูแบบทุลักทุเลนี่ ทุเรียนเงาะลำไยนิดหน่อยนะฮะ อืม อ้าว what โอ้ บัก นะฮะ นี่เราได้แกะน่ารักน่ารักมาแล้ว ต่อไปก็เหล็กนะฮะ เราต้องตัดขนขนแกะนะฮะ เพราะว่า เราจะทำ ไก่เนี่ย <laughs> เราจะทำไก่กันนะ ก็ไปลงเหมืองนิดหน่อยนะฮะ ได้ของมาเยอะพอสมควร เยอะโคตรเลยล่ะ ไม่ใช่พอสมควรเลยนะเนี่ย นะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้บ้านนี่ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ แต่เนื่องจากว่า เอาไม้จริงๆทำนะฮะ ยังไม่ได้แปรรูปเอง เลยทำให้อ่ะยากนิดหน่อยนะฮะ โอเค เราทำที่ตัดขนแกะก่อน อืม เฮ้ย ขยายพื้นที่ดีไหมวะ นะฮะ ส่วนระบบเข้าออกนี่ก็ยังเหมือนกับเล้าไก่นะฮะ คือ ปีนออกเอา <laughs> เออ มันเป็นอะไรที่ทุเรียน เอ่อ ทุลักทุเลมากนะฮะ โอเค ต่อไปน่าจะหาหิมะแล้วนะฮะ เราจะทำสโนว์แบนกันนะฮะ เอา อุตา ลืมไป กำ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 นะว่าลืมลืมไปว่าครับ รู้หินมาเยอะพอสมควรนะ อู้ไม่น่าเลยกู ไม่น่าเลย อืม โอเค ตอนนี้พวกไก่ก็ฆ่าก่อน รำคาญเยอะเกิน ถมทับเลย ทำไมกูมาเจอถาดนี้วะ แต่ก่อนนี่หายากยาก ตอนนี้ไม่โคตรขี้เกียจได้เลย นะฮะ มันก็อย่างนี้นะฮะ เรามีอะไรมันมักจะมีมาให้เราเยอะๆนะฮะ ตอนที่เราอยากได้นี่โคตรหายากเลย แต่ตอนที่เราไม่อยากได้นี่มันโคตรเจอบ่อยนะฮะ เป็นอะไรที่ เข้าข้าง เข้า เข้าขั้นสัจธรรมนะฮะ เจออะไรได้อย่างนั้นนะ ยิ่ง ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้นะฮะ สัจธรรมมาก โอเค เกลียดคนดำได้คนดำ เกลียดคนสูงได้คนสูง เกลียดคนหล่อได้คนหล่อนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ไก่ไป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 โอเค อืม โอเค เห็นไหมว่าใหญ่ขึ้น แล้วก็ยัง ทุเรศกับวิธีเข้าเข้าออกออกของฟาร์มผมอยู่นะฮะ ต้องขออภัย นิดนึงนะฮะ อ่ะ ขอขนด้วย เราจะต้อง เก็บไปทำ โดดขึ้นนะโดดขึ้นเลยเว้ย ไอ้ไก่นี่อย่าให้กูเบื่อๆนะมึงฆ่าทิ้งนะเนี่ย นะ เดี๋ยวแค่นี้นะฮะเราตอนนี้ก็มันทำบ้านกันต่อดีกว่านะฮะ นะไม่เสร็จก็ช่างหัวมัน นะฮะเรามีหัวเผือกอยู่เยอะ กระจกมาเราทำการคราฟกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เยอะๆเลยเยอะๆเลยนะ อ้าว คราฟอะไรดีวะ เอาเอาเนี่ยก่อนโอเค โปเกมอนจับมันเลย โอ้ยเกิดด้วยสัตว์ แยบเรามาถึง ติดกระจกนะฮะนะ เป็นบ้านที่ดูดีมีออร่านะฮะ ก็ทุ่มทุนสร้างพอสมควรนะฮะ ก็ติดกระจกเลย ก็มีปัญหานิดหน่อยนะฮะในการสร้างบ้านหลังนี้นะฮะ โอ้ยแหลก ก็อุ้ยตาย ไปถางป่ามาสองป่านะฮะ ก็จะได้ไม้ขนาดนี้นะฮะแล้วก็ผ่านไกลกับการสร้างบ้านที่ไม่รู้ว่าจะผ่านอะไรนักกันนักกันหนานะฮะ อืม โอเค ต้องไปตัดไม้มาเพิ่มนะแบบนี้เนี่ย ปึ๊บนะ โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้มาเพิ่มนะ แล้วก็จะเร่งสปีดแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆไปก็แล้วกันนะฮะ อืม นะเดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะแค่นี้พอ อ่าเรียบร้อยนะอุปกรณ์
You might not wanna jog on this one. Get here, don't wait for the summer. You already hot, I'm already hot. No sweat, no Under Armour. Louis and Spice, all your good nights. Holla back if you need a sponsor. Yeah, I, then Mister Alright. Come around with a few more commas. Tell me, girl, do I got a top rose petals? See me with the mama, can I make you jealous? Yeah, be a honor, gotta say you special. Beat it like a drummer, girl, you better be careful. Come day, what's a Bentley? Like Frederick down, be gently. Calling on you this moment, this instinct. What I do is just basic instinct.
You see me all over her, you want me all over you, you, you. Soon as I get near her, tell me what you wanna do, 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 do.
I wanna run to you, I wanna, I I wanna run to you, I wanna, I wanna, I wanna get you alone so we can do something wrong. I wanna run to you. Oh, oh.
Head start, you got that shawty. On your marks till the shots get started. Can you love it on the rocks, Bacardi? Relay, catch the after party. Pass the bottles, like batons, get naughty. Full speed, hurry up with your body. Track me, thick course, Ferrari. Need a freak, of course, I'm sorry. You ain't get the memo, been made 'em get low. See the finish line, look a lot like limbo. Yeah, we going in all night like dimples. Another bad chick make life more simple. Miss Brenner, no beginner. First place tryna make you winner. Yeah, baby, my Brenda. I'll be waiting in the spot that's in her. You see me all over her, you want me all over you, you, you. Soon as I get with her, tell me what you wanna do, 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 do.
I wanna run to you, I wanna, I wanna, I wanna run to you, I wanna, I wanna, I wanna get you alone so we can do something wrong. I wanna run to you. Oh, oh.
Yo, we in the spot, the club is hot, and if you wanna party rock, say hell yeah. Non-stop, the bottles pop, and if you want another shot, say hell yeah. Yeah, I'm gonna run to you, so you can have a little bit of fun with food. I know what you wanna do, I know wiggle, wiggle, wiggle in my underoos. Got you wet, dripping like Sogo. Never should've let you bounce on my pogo. Now you wanna be my Yoko, oh no. Slow your roll, stop acting like you don't know. Ooh, I'm running through these hoes like Drano, but I keep it low pro, cause she's my main hoe. I got your tickets, they're on Fandango, back row, no pro, I'll be eating a mango.
I wanna run to you, I wanna, I wanna run to you, I wanna, I wanna get you alone so we can do something wrong. I wanna run to you.
Yo, yo,
I wanna run to you, I wanna run to you. I wanna get you alone so we can do something wrong. I wanna run to you.
เนอะโอเคเรียบร้อยสุดยอด นะแค่นี้ก็เกินเกินพอแล้วนะ ต้นไม้แค่สี่ห้าต้นนี่มัน drop ได้สุดยอดมากจริงๆนะฮะ อ้าวแกะ เฮ้ยทำไมมันใหญ่ไปจังวะ ต้องให้รางวัลนะฮะ ต้องให้รางวัล มา กูเลียบพวกมึงกูต้องเก็บผลประโยชน์จากพวกมึง อ้าว อ้าว มีคู่ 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 น่า อืม การเพาะพันธุ์ไป ไปได้สวยนะฮะ อืม รีบกินเพื่อน รีบกิน รีบกิน รีบให้คน โอเค ต่อไปก็ โอ้ ต้องใช้ไม้นะฮะ ทำบันได เนื่องจากว่าไอ้ไม้แบบนี้มันสีสวยกว่า ผมเลยชอบนะ นะ การทำบันไดเยอะๆนี่ก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่า เราสามารถทำดัดแปลงเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นั่นเองนะฮะ นะ พูดจริงนะเนี่ย เดี๋ยวทำประตูก่อน ประตูต้องใช้สี่บาน ก็ดีกว่าตะกอนนะฮะ ตะกอนนี่ ได้แค่บานเดียวนะฮะ หกอันนี้ได้แค่บานเดียว นะ สวยขึ้นนะ อะไรทำนองนี้ ต่อไปก็ ทำการอ่ะ นี่เลย มัน นี่ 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 ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วเราจะทำห้องครัวตรงไหนดีวะ นะฮะ โอ้ย ตาม กำ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่เอา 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 เออ ช่าง เอาเลย เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ ช่องลับ <laughs> ช่องลับเลย เอาเป็นช่องลับแล้วกันนะ ช่องลับไว้ ไว้ทำอะไรดีวะ เอาไว้ทำอะไรดี รู้แล้ว เอาไว้ทำอะไรดีนะฮะ รู้แล้ว รู้แล้ว <laughs> เป็นอะไรที่ เอ่อ งี่เง่าพอสมควรนะ โอเค เรามาทำเฟอร์นิเจอร์ดีกว่านะฮะ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเอานี้ทำให้เสร็จก่อนดีกว่าค่อยทำเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์แบบกากๆนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำต่างๆขึ้น นะ สวย เราได้ชั้นแรกแล้วนะฮะ ผมจะทำสักสองชั้นพอนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะทำเป็นเอ่อครัวนั่นเองนะฮะ นะ เป็นครัวน่ารักน่ารักนะฮะ นะ <laughs> โอเค เราก็ทำดีกว่า ตรงนี้เป็น ห้องนั่งเล่นนะ ตอนห้องนั่งเล่นนะฮะ ซึ่งจะเห็นวิวจากข้างนอกนี่ได้ครบ ก็จะทำ เอ้ย ต้องการหนังวัวด้วยนี่หว่า อืม เอา เอาแค่โครงก่อนดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้ว เราเปลี่ยนใจอีกรอบนึงแล้วนะฮะ ว่าเราจะเอาแค่โครงก่อน ที่เหลือค่อยว่ากันนะ วันนี้สร้างบ้านให้เสร็จเลย เราจะเอาแค่โครงก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปหาหนังมานะ เพื่อทำ เอ่อ ชั้นหนังสือนั่นเอง นะครับ เราจะทำชั้นหนังสือกัน เพื่อประดับนะฮะ ประดับบ้านแล้วก็หาลวดลาย เอาขนแกะมาติด ไม่ใช่นะฮะ เราหารูปนั่นเองนะ ไม่ใช่ขนแกะนะฮะ โอเค วันนี้ก็ทำบ้านแบบไฮโซนิดหน่อยนะฮะ ใหญ่มาก แล้วก็บ้านหลังนั้นก็ต้องทิ้งไปนะฮะ อืม มันรู้สึกว่าจะไม่สอดคล้องกับ อี พี ซะเลยนะฮะ <laughs> อี พี เมื่อกี้ก็กะจะทำแต่ก็ทำไม่เสร็จนะฮะ ตอนนี้ก็ขุด ตอนนี้ได้แร่เหล็กมาเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ เพราะว่าการทำท่อส่งนะฮะ ต้องใช้เหล็กเยอะมาก แล้วก็ท่อนี่ก็ต้องเยอะด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะต้องทำอย่างนี้เอา ถ้าเล่นออนไลน์นี่แม่งรวยนะ บาง บางทีอาจจะโดนเอ่อ ผู้ดูแลนะฮะ <laughs> ลบฟาร์มทิ้งก็ได้นะฮะ ถ้ามันเยอะเกิน ทำให้เซิร์ฟ lag นะฮะ น่า แต่บ้านแบบนี้เป็นบ้านแบบธรรมดาธรรมดานะ ใครๆก็ทำได้นะ นะ อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ เพราะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายนะฮะ ตอนนี้ก็กะจะทำเป็น ดีๆหน่อยนะ อะไรทำนองนี้ อะไรทำนองนี้คืออะไรวะ <laughs> นะฮะ นี่ สภาพบ้านนะ ไม่ได้ ไม่ได้อลังการงานสร้างในขนาดนั้นนะ แต่อยากให้อลังการนิดหน่อยก็ต้อง ได้ไหมวะ อู้ได้ไว้ได้ นี่อลัง เอาไม้ธรรมดามาทำแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะ อืม ต่อห้าอัน โอเค แต่ตอนนี้เราคงไม่ได้ทำนะ เพราะว่ามันอาจจะขวางหูขวางตาได้นะ อืม มันดูยังไงวะ ไม่สวยวะ ทำแค่นี้พอ จึ๊บเกือบตก โอ้โห เราทำชั้นแรกนะ อี พี นี้สงสัยต้องตั้งชื่อว่าทำบ้านแล้วมั้งเนี่ย สร้างบ้านใหญ่นะฮะ อี พี แรกนะฮะ เราจะทำสักสองรอบนะฮะ ได้สอง อี พี นะฮะ เพราะว่าแค่นี้มันยังไม่เสร็จนะ วัตถุดิบเรายังไม่พอนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อยไปผางป่าตรงนี้ออก แล้วก็สร้างเป็นอะไรสักอย่างตรงนี้แล้วกันนะฮะ เปลี่ยนใจแล้วจากฟาร์มป่านี่ปลูกแบบธรรมดาไม่ต้องล้อมรั้วดีกว่านะ โอ้โห มันเยอะมาก เหี้ยแม่ง เดี๋ยวกูก็หวังว่าคอมคงจะไม่แหลกเลยนะฮะ สมาคมแกะชาวล็อก <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ่า วันนี้กูจะทำให้มึงเพาะพันธุ์ เดี๋ยวเราก็ไปล่อลวงวัวมาเล่นนะฮะ เนี่ยขอให้มีหญ้าพวกนี้มันก็อยู่ได้นะ เพราะไอ้พวก มันบ้าแล้วไง เอาไป มีใครต้องการไหม เกิด เกิดเป็น เกิดเป็นลูกแกะตัวใหม่ โอเค โอ้ ได้เพิ่ม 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 อือหือ โอ้ เจ็ดเค สี่สิบสองอันแล้ว โอเค ใกล้ได้หนึ่งชุดแล้วนะ โอเค ทำไมมันกินดีอย่างว่าสงสัยต้องขยายมันมั้งเนี่ย ขยายฟาร์ม แต่ แต่ถ้าเยอะกว่านี้แม่งคอมกูแหลกแน่ๆ ส่วนฟาร์มไก่นี่ก็อุตส่าห์ฆ่าไปเยอะแล้วนะฮะ ก็ยังเยอะ ยังก็ยังเยอะอยู่ดีอ่ะ เอาไปเอามาก็เยอะแบบคอมแหลกนิดหน่อยนะฮะ โอเค ส่วนตอนนี้ก็ทำโล่งๆแบบนี้ไว้นะฮะ กะจะทำชานชาลานะฮะ แล้วเราก็จะทำทางรถไฟนะฮะ วิ่งทั่วสารทิศนั่นเองนะฮะ เพื่อง่ายต่อการ อ่า ความสะดวกนะฮะ ไม่ต้องเดินไปนะ ก็กะวางแผนไปนิดหน่อยนะฮะ โอเค ต้องขอขอบคุณนะที่ยังติดตามนะ ก็ X Shot นี้ก็ไม่ได้เล่นนะฮะ เพราะว่าเน็ตมีปัญหาอย่างที่เคยบอกในหลายๆ อี พี ที่ผ่านมานะฮะ ได้แต่นั่งเล่น Minecraft นี่แหละครับ แน่ ส่วนเวลาในการอัพคลิปนั้นก็ตกอยู่ที่คลิปละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่ใช่นะ แม่งไปเป็นวันเลย <laughs> เนี่ยเป็นการต้องขออภัยนะ ช่วงนี้ก็ปิงกินประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ พูดจริงนะที่ร้อยแปดสิบนี่แม่งเดินไม่ได้เลยนะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ อี พี หน้าก็จะทำการถางป่าก่อนแล้วค่อยมาสร้างบ้านต่อนะฮะ แล้วก็ค่อยคิดว่าตรงนี้จะทำอะไร ส่วนฟาร์มไก่ก็ ค่อยคิดละกัน <laughs> พูดจริงนี่ค่อยคิดละกันนะฮะ ว่าจะทำยังไงต่อนะ แต่ก็รอขนแกะก่อนนะฮะ เพราะว่าผมก็จะทำเป็นรูปไก่เนี่ยฮะนะ รู้สึกว่าศิลปะในช่วงนี้จะ กระตือรือร้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอนี่ค่อย โอเค พูดดีๆแล้วกันก็ขอบคุณที่รับชมนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับนะ